เขาจะพ่นระยะไกลให้ดูนะคะโด่งนั่งลง อ่า นี่นะคะระยะไกลนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ
อ่า test ทดสอบสตาร์ทเครื่องเลยระหว่างเทอร์โบอิตาลีสีทองคำซ้ายมือนะคะยกมือหน่อยกับขวามือช่างธง อ่าอ่าซ้ายมือช่างธงนะขวามือช่างโด่งโชว์ด้ามหน่อยเทอร์โบอิตาลีสีทองคำซ้ายมือนะคะขวามือจะเป็นเทอร์โบสปีดสีเหลืองก้านสี่ฟุตนะคะมาดูความเร็วแรงไกลสูงใครจะ พ่นได้ไกลกว่ากัน อ่าเริ่มสตาร์ทเลยค่ะ ออกแดดนะคะจะได้ชัดๆจัดให้ชม ต้านลมอีกต่างหาก อ่าสวนสักนะคะต้นสักสูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะคะ อ่า ละออง ฝอยกว่ากันก็เทอร์โบเนี่ยแหละค่ะ เขาจะพ่นระยะไกลให้ดูนะคะโด่งนั่งลง อ่า นี่นะคะระยะไกลนะคะ ระยะไกลนะคะจุดแรกห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรนะคะ และยี่สิบเมตร ลองใครละเอียดละอองใครไปไกลส่งไกลกว่ากันดูเอาค่ะ เทอร์โบสีเหลืองนะคะอยู่ด้านล่างอิตาลีสีทองคำอยู่ด้านบนนะคะ นี่ อิตาลีได้ประมาณสิบเมตร เทอร์โบไปแล้วค่ะยี่สิบเมตรนะคะ ดูนะคะโอเค อิตาลีได้ประมาณสิบ สิบสองเมตรนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ